สวัสดีครับ FC อุงอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นที่บอสโจออกมาโพสต์ นะครับ กลางดึกกลางดื่น ก็คือว่า บอสโจออกมาโพสต์ ก็ความหมายก็คือว่าติงแล้วนะครับเนี่ยเขาติงมาแล้วนะครับ เขาตะกิดมาแล้วว่านี่นะ บอสเขารู้เรื่องอะไรต่ออะไรแล้วนะ การกระทำของใครก็แล้วแต่ นะครับ ที่จะไป ชี้นำไปพูดไปจาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับบอสโจเขาก็ ติงมาแล้วนะครับ คือว่าโพสต์นี่คือว่าเตือนเป็นในๆให้รู้นะครับ เตือนเป็นในๆให้รู้ ว่านี่ นะครับ การกระทำแต่ละอย่างละอย่าง หรือการเขาพูดคำจาอะไรนะ เขาก็รู้รับรู้กันหมดแล้ว ทุกคนก็รับรู้นะครับ ข้างในองค์กรก็รับรู้แล้วนะครับ บอสโจเขาก็โพสต์ไว้ว่าของดีๆอ่ะ มีอยู่แล้วนะครับทำไมไม่รักษาไว้นะครับ จะปรับจนสลวน เลยเหรอ นะครับ ครูเก่งๆ จ้างมาแพงๆ ทั้งพล็อตต่างๆ เพิ่นทำไว้ดีอยู่แล้วนะครับนี่คำพูดคำจาที่บอสโจเขา <coughs> โพสต์ลงไปนะครับ แล้วก็เขาก็โพสต์ว่า ผลงานก็ประจักษ์แก่สายตา คนชมนะครับ ผมก็ว่าดีอยู่แล้ว อันไหนดีก็คงไว้สินะครับ ที่บอสโจก็โพสต์ไว้นะครับ ไม่ใช่ปรับจนสลวน ปรับโดยไม่ปรึกษาผมด้วยนะครับ อย่าลื่นครูใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวไฟฟ้าสิลัดวงจร เก่งต้องเก่งให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลานะครับ ที่บอสโจเขาเอา มาโพสต์ไว้ ก็คือว่าจะทำอะไรก็ต้องปรึกษาเขาบ้างนะครับ บอสโจเขาเป็นเจ้าบ้านนะครับบอสโจเขาเป็นเจ้าบ้านเขามีเจ้าบ้านมีลูกบ้าน ก็บอสโจเขาเป็นเจ้า เขาเป็นยังไงล่ะสมมุติว่าเป็นองค์กรหรือว่าเป็นบ้านนี้แหละบอสโจเขาเป็นผู้นำนะครับเขาเป็นเจ้าบ้านเราเป็นลูกบ้านเราจะทำอะไรเราก็ต้องบอกพ่อบ้านมั่ง เราก็บอกบอสเขามั่งอะไรเขามั่งเราจะทำอะไรจะปรับจะแต่งอะไรตรงไหน เราก็ต้องบอกเราก็ต้อง ทำให้เขารู้นะครับทำให้เขารู้บ้างว่านี่เราจะทำอย่างนี้งี้ดีไหมเราปรึกษาพูดง่ายๆปรึกษาเขา ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำเอง การที่เราจะไปทำอะไรเองนะมันข้ามหน้าข้ามตาเขานะครับเขาคิดพล็อกเรื่องพล็อกกล่าวอะไรมาเรียบร้อยแล้ว สคริปต์เขาทำมาเรียบร้อยแล้วจะต้องเป็นไปแบบนี้แบบนี้นะครับถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงทั้งระบบแล้วเขาจะ จัดฉากจัดอะไรทันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม แล้วมันจะมาออก มาสู่สายตาของผู้ชม เขาประทับใจจะได้ประทับใจหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับการที่เราไปเปลี่ยนแปลงแบบนั้น นะครับ ก็ เขาเตือนมาแล้วก็จงรับฟังนะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ที่กระทำไปนะครับ คือว่าอันนี้เนี่ย ก็ยังพอคุยกันได้นะครับ คุยกันได้แล้วก็คุยกันได้ปรึกษากันได้ เราอยู่ในองค์กรเดียวกันนะครับเราทำอะไรเราจะข้ามหน้าข้ามตาเขาไปไม่ได้มันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมันเป็นขั้นเป็นตอน แล้วบางคนเขาออกมาว่าเป็นบอสเขามาทำคอนเทนต์ คุณก็จะหักหน้าบอสอีก <laughs> บอสเขาโพสต์สาธารณะแล้วเขาโพสต์แบบนี้แล้วของดีๆมีอยู่แล้ว ทำไมไม่รักษาไว้ จะปรับจนสลวนเลยเหรอนี่คือว่าจะปรับ ให้มันลวนไปเลยเหรือไงเราก็ไม่เข้าใจนะครับ เขาก็ว่า บอสโจเขาก็ยังบอกว่าที่โพสต์ไว้ว่าครูเก่งๆก็จ้างมาแพงๆใช่ไหม เขาก็จ้างครูเก่งๆนะ เขาก็ทุ่มทุนสร้างนะครับจ้างมาแพงแค่ไหนก็จ้างมานะครับ จ้างมาให้ทำก็อยากจะให้ผลงานมันออกมาดีแล้วการที่เราไป ยังไงไปปรับ สคริปต์หรือไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวมันก็ลวนกันหมดนะครับ เดี๋ยวมันก็ลวนกันหมดก็อันไหนดีก็คงไว้ก็แบบบอสโจก็พูดอันไหนดีก็คงไว้ไม่ใช่ไปปรับแซบมั่วตัวหมด นะครับ ก็ที่มีอยู่ผลงานมันก็ยังว่าแหละให้ประจักษ์แก่สายตาของผู้ชมทุกคนแล้วนะครับ ทุกคนก็เห็นนะครับทุกคนก็เห็น ว่ามันก็ดี ดีอยู่แล้ว นะครับเขาก็ทำดีครูเขาก็ ทำดีเขาจ้างมาแล้วเขาก็ทำกันเต็มที่นะครับ นี่คือคำเตือนของบอสโจ เขาเตือนมาเป็นในๆนะครับให้คุณรู้ว่า อันนี้นะ ถ้าคุณทำไปนะมันไม่ดีนะครับมันไม่ดี ทำอะไรก็ต้องปรึกษากันก่อน นะปรึกษากันก่อนไม่ใช่ว่าโอ้ยเราจะนึกว่าเราเก่งนะครับเราจะนึกว่าเราเก่ง คนเก่งเขาเยอะแยะนะครับงั้นเขาคุมไม่ได้หรอก เขาไม่มีหรอกวงสองอีกอะนะครับรถแห่อีก 2-3 หน่วยอะใช่ไหม บอสโจนี่เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะทั้งแสดง ทั้งคิดนู่นคิดนี่แต่ละวันละวันพอจะได้นอนนี่มันจะกี่นาทีกี่ชั่วโมง นะได้นอน คุณคิดดูเองคุณเห็น อย่างนั้นเนี่ยคุณจะนึกว่าเขายิ้มแย้มแจ่มใสอะไรนะบางครั้งเขาก็มีเครียดมีอะไรเหมือนกันนะเพราะแต่ละวันนี่เขาต้อง คิดนู่นคิดนี่นะครับอะไรต่ออะไรหลายหลายอย่าง และการที่เขาบริหารน่ะ คน เป็นพันน่ะ วงหนึ่งวงสองรถแห่หนึ่งรถแห่สองหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามอะไรก็แล้วแต่ นะครับในองค์กรนี้มีคนเป็นพันนะไม่ใช่น้อยๆนะ แต่ละวันเขาก็คิดปัญหามันมีให้แก้อยู่เรื่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะสบายนะ เราทำอะไรเราก็ต้องคิดนะครับเราก็ต้องคิดถึงนะครับคิดถึงเขาบ้าง ในเมื่อเขาเป็นเจ้าบ้าน เราเป็นลูกบ้าน เราอยู่บ้านเดียวกันนะครับเราอยู่บ้านเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันมีอะไรเราก็คุยกันสิ ว่า ว่าถ้าจะปรับตรงนู้นตรงนี้ นะมันดีไหมถ้าจะทำอย่างนี้ดีไหม เราก็ปรึกษากันสิไม่ใช่ว่าเราจะทำโดยพละการ แล้วก็เกิดคนนู้นคนนี้เขาเกรงใจเราและผลงานมันออกมาไม่ดีอ่ะฮะ เกิดมีคนมาเกรงใจเราคนนู้นคนนี้เขาเกรงใจเราเราไปสั่งปรับอย่างงู้นงี้ นะครับเขาก็ไม่กล้าพูดนะครับ เขาก็ไม่กล้าพูด ก็ บอสโจเขาก็เคยโพสต์บอกไว้แล้วว่า ตัวบอสโจเองอ่ะบอได้เก่งดอก แต่พอสิรู้พอสิฮู้อ่ะครับ อยู่วงมาตั้งแต่เกิดบริหารเต็ม ตัวมากกว่า10 ปีนะครับ มองใดคนมัก มองใดคนไม่ม่วน มองใด เอามองใดไม่เอานะครับภาพรวมที่ดีของวง พอสิฮู้อยู่นะครับพอจะรู้อยู่ ถ้าบ่ฮู้ บ่พา สาวน้อยมาไกลถึงขนาดนี้ดอกนะครับ ตอนก่อนวันก่อนนะที่บอสโจเขาโพสต์ไว้นะครับ แล้วบอสโจเขาก็เคยโพสต์ว่าถ้าคิดว่าเจ้าของเก่ง ก็ตั้งวงเองเลยนะครับนั่นบอสโจเขาก็เคยโพสต์แบบนั้นนะครับ การเป็นหัวหน้า ขององค์กรหรือทีมงานเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะอยู่สบายสบายหรอกนะ แต่ละวันแต่ละเวลาอะไรต่ออะไร นะครับ ก็ยังที่ ครูท่านหนึ่งนะครับท่านก็โพสต์ตอบ กับบอสโจว่า เหนื่อยอยู่ครับ แต่พูดอะไรไม่ได้นั่น นี่คืออะไรคือสัญญาณออกมาว่า เขาเกรงใจเขาไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรนะครับเขาก็เหนื่อยอยู่เขาก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกนะครับเพราะความเกรงใจ นี่ อะไรก็แล้วแต่ที่เขาติเขาติงอะไรมาเราก็รับฟังเราก็ปรับปรุง นะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่ว่าขี้ไก่ขี้กานะครับเขาคุมทีม บริหารงานมานี่โอ้โหเป็นสิบสิบปีแล้วเขาคุกคีมาตั้งแต่เด็กแหละเขารู้อะไรดีๆเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเขามาเพิ่งมารู้มาเรียนรู้ ไอ้เราจะไปปรับแต่งอะไรของเขาอ่ะ เราก็ต้องดูด้วย อย่างน้อยๆก็ต้องปรึกษาคนนู้นคนนี้มั่งนะครับ ต้องปรึกษากันมั่งนะครับ และอย่าข้ามหน้าข้ามตากันผู้หลักผู้ใหญ่เขาไป จนมากมายจนเลยเถิดนะครับ บางคนว่ามาทำคอนเทนต์อย่างงู้นอย่างนี้ มันจะคอนเทนต์เหรอ มาโพสต์แบบนี้ เดี๋ยวก็บอสก็เสียอีกหรอก ถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็เสียอีก คือว่าเขามาติแล้วอะมาติติงแล้วอะเขาคือว่าเขาสะกิดแล้วอะ ก็ต้องให้รู้ตัว ต้องให้รู้ตัวนะครับ ไม่ใช่จะดันทุลังทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ทุดันไปเรื่อยๆนี่คือว่าเขาติมาแล้วเขาเตือนมาแล้ว เขาเตือน นะครับเขาเตือนมาแล้ว เราก็ต้องมาพิจารณาตัวเรา นะครับ ที่เราทำไปนั้นนะมันถูกหรือผิดในเมื่อเขาเตือนมาแล้ว นะครับ ถึงเขาจะไปรู้จากใครก็แล้วแต่เขาไม่ได้รู้จากปากเราหรือว่าเขาไปรู้จากคนอื่น มันยิ่งเสียหายกับเราอีกเพราะเราทำไมเราข้ามหน้าข้ามตาเขาไปแล้วก็ไม่บอกกล่าวเล่าสิบเขา นะครับว่าจะทำตรงนู้นตรงนี้นะ เราก็บอกเขาสิว่าเราจะปรับปรุงตรงไหนยังไงถ้าเขาเห็นว่าดีเขาก็โอเค ถ้าเขาบอกว่าไม่ดีเขาก็ให้เหตุผลเรามา เดี๋ยวเขาก็ให้เหตุผลเสนอเหตุผลเรามาเอง แต่เราจะไปปรับปรุงอ่ะเรามีเหตุผลพอไหม นะครับมีเหตุผลพอไหมที่ว่าเราจะไปบอกเขาให้เขาปรับปรุงอ่ะ นะครับ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเหตุผลเราพอเขารับฟังได้เขาก็จะปรับปรุงเองนะครับเดี๋ยวเขาก็ปรับปรุงเอง แต่ในเมื่อเหตุผลของเราไม่เพียงพอ นะครับเดี๋ยวเขาก็บอกเหตุผลมาแย้งเราเอง นะครับตรงนี้ตรงนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้นะมันไม่ดีนะเดี๋ยวมันจะรวนไปทั้งระบบนะครับถ้าเราไปแก้ตรงนู้นตรงนี้เป็นช็อตๆอะไรนะครับ เขาทำสคริปต์มาแล้วนะครับเขาก็ต้องดำเนินเรื่องตามนั้นแต่ละวันละวันนี่แต่ละคนแต่ละอะไรนี่ผู้รับผิดชอบนี่เขาคิดจนหัวหมุนนะไม่ใช่ว่าแต่ละวันก็ไปไปไป ได้เวลาก็ขึ้นไปแสดงไปร้องคนนู้นไปร้องไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ มันมีมากกว่านั้นนะครับมันมีมากกว่านั้น การที่ว่าเราเห็นเขาแสดงเนี่ยเราจะนึกว่า คนนู้นก็ขึ้นมาร้องคนนี้ก็ขึ้นมาร้องมันไม่ใช่อย่างนั้นเขาต้องมีสคริปต์นะครับคนนี้ร้องเพลงนี้กินประมาณเท่านี้เดี๋ยวคนนี้ลงมาอีกคนขึ้นไป แดนเซอร์อยู่ช่วงนี้ร้องเพลงนี้ เดี๋ยวอีกคนขึ้นมาจะเปลี่ยนกันช่วงเวลาไหนอะไรไหนเขามีสคริปต์ของเขาไว้แล้วนะครับนักดนตรีหรืออะไรระบบไฟแสงสีเสียงมันต้องเข้าชุดกับเขานะครับเพลงนี้ นะครับจะต้องใช้เอฟเฟกต์แบบไหน นะครับหางเครื่องชุดไหน นักร้องร้องแบบไหนขึ้นอยู่ตรงไหนยืนอยู่ตรงมันมีแล้วมันมีแล้ว ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะแต่ละวันละวันเนี่ย นะ มันก็ยังว่าแหละ ครับก็ขอฝากไว้ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องดิเรก Channel นะครับ ช่องเล็กๆครับ